สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie เก้าสิบสี่ Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ Oracle นะ วันนี้แพนจะมาทำ random ในคอนเทนต์ที่ว่าทำไมคนที่อีโก้แรงนักหนา คนที่เงียบหายไป คนที่เยอะๆ <laughs> คนเนี้ยทำไมเขาถึงติดต่อกลับมาหาคุณนะคะ ก็ในเมื่ออีโก้แรงก็น่าจะอยู่แบบนั้นไปใช่ไหมทำไมถึงติดต่อกลับมา เป็นเพราะอะไรอะคะ <laughs> เพราะมีความรู้สึกว่าไม่รู้ว่าช่วงนี้คุณมีเสน่ห์อะไรเพิ่มขึ้นมากมายหรือเปล่า เขามีความรู้สึกว่าไม่ไหว เขารู้สึกหึงหวงต้องกลับมาทวงตำแหน่งคืน ตำแหน่งอะไรวะ ก็รู้สึกแบบไม่ได้ดั่งใจ ฉุนเฉียว ไอ้ที่มีอยู่ไม่รู้มีอะไรอยู่ คนแถวนั้นหรือเปล่า หยิบยื่นอะไรให้ก็ไม่ต้องการ ไม่เอา อย่ายุ่ง ต้องการจะกลับมาหาคนเก่าๆ ต้องการนึกถึงบรรยากาศเดิมๆ ความสัมพันธ์เดิมๆ ที่เคยห่างหายไปจากตัวเองนั่นแหละ ที่ไม่ได้เดินหน้าในความสัมพันธ์ <laughs> การที่ติดต่อกลับมานี่ไง เด็กถือถ้วยใส่เสื้อดอกบัวเนี่ย เพราะมีความรู้สึกว่าอยากกลับมา เพราะรัก เพราะชอบ เพราะคิดถึง แล้วก็มีความหึงหวงรวมอยู่ในนั้นด้วย เขามีความรู้สึกว่าคุณน่ะพักนี้อะนะ ทำไมถึงได้ไม่ใส่ใจเขาเลย ไม่ได้หยิบยื่นความรู้สึกดีๆ คำพูดงามๆ หรืออะไรให้แบบแต่ก่อนนี้เลย แต่ตัวคุณกลับไปโฟกัสในการทำงานของคุณอย่างมากมายขมีขมัน แล้วก็ไม่ได้สนใจว่าเขาจะคุยกับคุณหรือไม่คุยกับคุณ จะส่งข้อความหรือไม่ส่ง จนเขามีความรู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว เขานั่งตรงนี้ หนวดเขาก็เยอะแยะขนาดนั้นไม่ได้ใส่ใจอะไรแล้วไง เพราะวันๆทำไม นั่งเฝ้ารอ แมสเซจจากคุณ ข้อความจากคุณ ซึ่งแต่ก่อนอารมณ์นี้เคยเกิดขึ้นกับคุณ แต่ตอนนี้สลับกับฝั่งกันแล้ว เขาต้องการให้คุณน่ะติดต่อหาเขาบ้าง แล้วยังไง คุณ คุณไม่ได้ติดต่อ เพราะคุณตั้งดาบแล้ว คุณมีความรู้สึกว่า ที่ผ่านมาฉันทำมาเยอะแล้ว ฉันจะไม่ปราณีปราศัยกับเธออีกต่อไป เธอไม่ส่งมา ฉันก็ไม่ส่ง เขียนหนักขวาอยู่คนเดียว ไม่เขียนแล้ว ไม่อะไรแล้ว เขาก็รอดิ รอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รอไม่มี เพราะฉะนั้น คุณเซ็กซี่เกินไป คุณสวยเกินไป คุณไม่ติดต่อมา จะรอคุณติดต่อมา มันไม่มีวันนั้นแล้วแหละ เพราะฉะนั้นติดต่อเองซะเลยเนี่ยแหละ น่าจะดีที่สุด <laughs> ก่อนที่คุณเนี่ยจะตัดความสัมพันธ์จากเขา มีการภาวนาด้วยนะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้การส่งไปครั้งนี้ เป็นข้อความที่ไม่เป็นข้อความตาย คือกลัวโดนบล็อกจากคุณมากเลย คนคนนี้ คนที่มีอีโก้เนี่ยนะ <laughs>